สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรพาทุกคนมาดู เจ้าตัวที่อยู่ข้างหน้าป้าพรเนี่ยแล้วก็ด้านหน้าทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่าบางคนจะรู้จักน่าจะรู้จักนะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่รู้จักป้าพรจะบอกให้ว่าเจ้าตัวนี้เขาชื่อว่า ว่านคางคกน้อยหรือคางคกเล็กนะคะคางคกเล็กนะคะคางคกเล็ก ทำไมชื่อว่านคางคกเล็กป้าพรก็ไม่ยังไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมเขาถึงชื่อว่านคางคกเล็ก ว่านคางคกเล็กนี้นะคะ จะมีใบลายกับใบเขียว อันนี้คางคกเล็กอันนี้จะเป็นใบลายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยต้นเขา ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้มันหัวมันจะน่าจะแทรกอยู่กับแผ่นกระเบื้องนะคะขุดไม่ได้ เจ้าว่านคางคกเล็กนี้นะคะ ก็เขาจะขึ้นตอนหน้าฤดูฝนนะคะถ้าไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ยเขาจะไม่มีต้นงอกออกมาให้เราเห็นนะคะ ที่บ้านป้าพรงอกเต็มเลยนะคะมีหลายที่เลยนะคะเขาจะมาตอนฤดูฝน หน้าฝนนะคะอ่ะอันนี้เป็นใบลายนะคะคุณผู้ชมคะ วิธีการขยายพันธุ์เจ้าต้นคางว่านคางคกเล็กนี่ก็คือ เอ่อน้ำหัวมันนะคะต้องขุดนะคะต้องขุดหัวมันนะคะเอาไปขยายพันธุ์นี่ ใบเขาก็สวยดีนะคะคุณผู้ชมใบลายสวยดี นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าพรพาไปดูใบที่ไม่ลายบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะและนี่เป็นคางคกเล็กใบเขียวไม่ลายนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ว่าละใบเขาจะไม่เหมือนกันเนาะ เออแปลกดีนะคะคุณผู้ชม เนี่ย อันนี้ใบไม่ลายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ต้นใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ ใบจะเป็นใบสีเขียวอย่างนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมันเป็นดอกด้วยค่ะคุณผู้ชมต้นนี้สวยต้นนี้สวย คุณผู้ชมต้นนี้สวยนี่เขากำลังแทงช่อดอกเขาเนี่ยค่ะสวยมากเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ นี่ช่อดอกเขานี่ ใช่ไหมเนี่ยหูยสวยคุณผู้ชม นี่อันนี้ใบไม่ลายนะคะใบไม่ลายใบเป็นแบบนี้ นะคะนี่ช่อดอกเขาจะเป็นอย่างนั้นแทงออกมาจากข้างล่างนะคะ สวยมากเลยสีสวยเชียว แล้วก็อีกต้นนึงอยู่ติดกันคุณผู้ชมเออใบลายเหมือนกันด้วยแต่ว่าเป็นลายแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยดูสิเออมันก็สวยดีนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยค่ะใบลายลายออกเป็นลายลายจุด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  คุณผู้ชม สวยดีนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะ นำไปปลูกนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะติดต่อสอบถามได้ ถ้าชอบนะคะแต่ว่าถ้าไปปลูกแล้วถ้าไม่ใช่ฤดูฝนมันไม่งอกออกมาไม่ขึ้นต้นให้เราเห็นก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะเขาจะมาช่วงฤดูฝน โอเค เดี๋ยวเรามาขุดดูหัวกันดีกว่านะคะ คุณผู้ชมคะ หัวเขาก็ไม่ใหญ่หรอกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคางคกเล็ก ก็หัวก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชม ส่วนใหญ่เขาก็จะไปปลูก และนิยมเอาไปทำยามั้ง ถ้าเกิดว่าไม่ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเคยอ่านมาเจอเนี่ย เขาจะใช้หัวไปทำยา บางคนเขาก็ปลูก ที่บ้านชอบเห็นใบมันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รูปทรงใบเขาสวยดีนะคะคุณผู้ชม เพราะตรงนี้เป็นช่อดอกเขาอย่างเงี้ย พอเราเขามีดอกเสร็จแล้วมันมีเม็ดเนี่ย เม็ดกระจายไปกระเด็นไปมันก็ไปขึ้นเองค่ะคุณผู้ชม ถ้าหน้าฝนนะขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือว่านคางคกเล็กนะคะ ก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนใดไม่เคยเห็นนะคะ เอ่อ ว่านคางคกเล็กเนี่ยเขาเรียกอีกอย่างว่ามะอะอุหรืออะไรเนี่ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณผู้ชมมะอะอุ โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ